สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับผมปีไอ้ครับผมวันนี้กลับมาปะกันแถมแล้วนะครับหลังจากที่น้องบ่าวได้มานำเสนอ <laughs> เมนูฮือปีปีไอ้ได้พอได้ก้อยหลายวันนั่นนะครับผมเนาะโดยติดธุระของฝนตกฝนอย่างของนะครับแต่ก็บอกเป็นอย่างนะครับเนอกถือว่า วันนี้น้องบ่าวอาจจะนำเสนอเมนูที่ว่าบหรูหราแต่รับรองอร่อยนะครับเด้อนะครับ
ดูลาดูลา
หรูหราลูกแหละ <laughs> แกงนอซางนะครับนี่เขาจะแกงนอซางเด้อปีไอ้ครับผม
ดูหลานแล้วลุงน้องแพง
นอซางจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือนอซาง บอกว่าคนไทยเป็นห้องว่า นออะไรไม่รู้นะ แต่นอซางมาเขาเนี่ยรสชาติจะหวานนะครับแล้วก็บะฮื้นนะครับเขาก็ เลือกเอานอที่เปิ้นกำลังอาจะพอดีนะครับบาบาบาใหญ่เกินไปนะครับถ้าใหญ่จากนี้ไปก็ เปิ้นก็จะเป็นห้องว่าตั้งตั้งแถวๆนี้นะครับก็ จะแก่แล้วแล้วก็เห็นยางมันจะทำฮื้นๆนะครับอ้าว อันนี้แม่บ้านก็แกะโชว์เป็นตัวอย่างไว้หนึ่งอันละนะครับอ้าวเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับเราไปแกะกันนะครับผม
กำลังจะมา
ครับผมหลังจากที่เขาแนะนำส่วนผสมของไปตะกี้ก็คือมีนอซ่านะครับกับนี่ก็จะเป็นในส่วนผสมมีอย่างกันพ่อมาล่ามอ้วนแนะนำเลยครับรวบๆเลย
เจ้ามีพริกแดงกระเทียมห้าแห้งแล้วก็กะปิเฮาเจ้า
ครับ เปิดเลยลูก
แล้วก็
ห้าน้ำ
น้ำปลาร้า อ่า รสดีแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำปูเฮาวันนี้เราจะแกงใส่น้ำปูเนาะเจ้าเนาะ แกงใส่น้ำปู
ตำพูดไม่อย่างบ้าพักปูเนี่ย
อันนี้ผักปูย่าเขาจะเอามากับตอนที่เขาแกงซุกแล้วเนาะเจ้าเนาะแล้วก็มีผักแคเจ้าแล้วก็มีนอ
หนอซางเฮาตีแนะนำมาข้างต้นนะครับเนาะโอ้โหสุดยอดเลย
นอซ้างเงาขาวขนาดนั้นนะ เจ้างามขนาด นอนี่บะฮืนนะเจ้านี่นะ อ่ะ
อ้าว
ลงมือเลย เอากระเทียมลงไปเจ้า เอาให้แห้งลงไป
<laughs> โซสมง่ายขนาดเด้อครับพี่ไอ้ครับผม แต่เหมือนเดิมนะครับน้องบ่าวก็นำเสนอประมาณว่า ชุดเด็ดๆเด้อนะครับลองไปทำดูตามขั้นตอนดูนะครับมันจะกลมกล่อมมากอีนะคุยกันไปแล้วกันนะครับ
อันนี้
ต่อไปใส่พริก
พริกได้ขี้หนู
ครับวันนี้เราจะได้เราใส่เป็นพริกแด้ขี้หนูนะครับ
เจ้า
พอดีสมมานะครับเดิมแม่บ้านจะเร่งรีบหน่อยพอดีพายุมาตั้งนอกคุณนะครับว่าจะไปเก็บแมงมันหน่อยทำแบบนี้แล้วครับพี่ไอ้ครับผม
วันนี้จะมีแล้วเจ้าลมแห้งขนาดเจ้าตะกี้แมงเม่ามานักขนาดเนาะ
ลมแห้ง จากนั้นเอ้า
ใส่กะปิแกงลงไปเลยเจ้า หลวกตัดจ้ะ
<laughs> รวบลับเด้อพี่ไอ้ครับผม สุมาแต่นะครับเด้อพอดีเป็นฝ้าฝ้าล้มนะครับเป็นฝนเป็นลมมาครับน้องบ่าวก็เลย เข้าใจแม่มัน <laughs> เข้าใจหิ่ง <laughs> แต่จริงอ่ะมาหิ่งก็ได้นะครับเนาะก็ถือว่ามาพอมาก้อยพอน้องบ่าวนะครับ วเอียกาตีโคเขาไม่ตัวเอียกา
ยังได้ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อใส่น้ำปลาร้าแฮมนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ไอ้ตีเข้ามาพอมากอยน้องบาวนะครับถึงแม้เฮาบ่ได้ทำคลิปทำอย่าง นำเสนอแต่ผมเห็นในคอมเมนต์นะครับพี่ไอ้ได้ ให้การตอบรับน้องบาวเป็นอย่างดีนะครับน้องบาวขอสุมาอภัยนะครับเด้อครับผม ขอขอบคุณหลายๆนะครับ อืมใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย
อันนี้น้ำปลาร้า เขาแป่งเองเนาะเจ้าเนาะ
อืม เอาตึงตัวลงไปต่ำกันแหละวะล่ะ
จะ
อืม
ตำเลย
ถ้าท่านใดที่อยู่ทางอื่นนั่นแกก็ใจตัวห้องว่าใจน้ำปลาร้าสำเร็จก็ได้เนาะนะครับ
เจ้า
ในลักษณะของ เพราะว่า ปัจจุบันนะครับก็มีอ่าเป็นห้องว่าน้ำปลาร้าสำเร็จนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมันก็เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะนะครับผมมีตึงของพิมพ์ใหม่ของ ซึ่งผีพิมพ์รีพายนะครับ ไม่ได้จะมีของผีวิถีคนเมืองเหนือของนี้ <laughs> อ้าวยาก <laughs> ครับ
นี่เราเจ้าของพี่วิถีคนเมืองเหนือเจ้านี่
อ๋อนี่เออเอาทำเองนะครับ
นี่เจ้า เป็นตัวเนอะนี่นะ
ครับผมหลังจากนั้นนะเขาจะตั้งน้ำเฮาให้เดือดเลยนะครับตั้งน้ำเดือดธรรมดาเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะใส่ในส่วนของพริกแกงที่เขาโขลกลงไปนะครับ
สำคัญ น้ำล้างครก
น้ำล้างครกนะครับผม วันนี้เขาใส่น้ำปูด้วยเหมือนกันกินแน่น้ำล้างน้ำปู
น้ำปูแนะนำแล้ว
อ๋อโอเค
แต่พอถึงเวลาใส่เจ้า
อ๋อ เติมน้ำล้างครกลงไปแล้วเขาก็ตั้งให้เป็นห้องว่าส่วนผสมเขาเดือดไปสักพักหนึ่งนะครับผม ครับผมหลังจากที่ตะกี้นะครับน้ำน้ำเขาเดือดโบ๊ะๆแล้วก็แล้วก็เขาดู โอ้พระจานมันแสดงว่าล้ำแล้วนะครับ อ้าวใส่นอนลงไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำเขาเดือดแล้วนะครับเพราะว่า ประเภทนอนนะครับพี่ไอ้ครับผมเขาเขาต้องแบบตัวห้องว่าเขาต้องแกงไว้เมินๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นนอนอย่างอื่นถ้าสมมติว่ามันหืนนี่นะครับ ลองย้อนไปดูคลิปน้องบาวดูนะครับน้องบาวจะต้มก่อนนะครับต้มแล้วก็แบบคือมันสักสองสามน้ำเขาถึงเอามาแกงนะครับแต่วันนี้เขาเป็นนอช้างนะครับเนาะมันเป็นนอที่ว่าบ่ปอไข่หืนสักตัวใดนะครับเขาก็ เอาใส่ไปก่อนนะครับเพื่อให้เปิ้นสุกเต็มที่นะครับผมเราดูขั้นตอนต่อไปกันเนาะ ครับผมหลังจากที่เขา พอเขาว่าต้มนอเขาสุกแล้วอะไร
แกงแกงใกล้สุกแล้วเจ้า
ครับ
ตะกี้เขาตำให้พี่เขาไม่ได้ใส่เกลือเนาะ อ่าใส่เกลือลงไปนิดนึงเจ้า แล้วก็ใส่ใกล้สุกแล้วเจ้าใส่รสดีลงไปหนึ่งช้อน ก็ ใส่ผงชูรสนะผงนัวเฮาเจ้า
แต่คือช่วงนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบเฮาเฮาเฮาปรุงสูตรสำเร็จมาแล้วแล้วก็
สำเร็จแล้วเจ้า
ครับแล้วเฮาก็ชิมเพื่อเป็นห้องว่า เอาตามใจชอบเลยนะครับ ชิมเพื่อแบบ เอารสชาติที่ว่าปากต้องการเลยนะครับแต่น้องบ่าวรับรองว่าสูตรนี่นะครับมันมันจะเป็นสูตรเข้มข้นมากเลยครับผมปีแองครับผม จากนั้นใส่
ใบผักแคเจ้า ผักแค
ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับเราต้องกินอุ่นฮ้อนเด้อครับผมพี่ไอ้ครับผม <laughs> ตี น้องบ่าวนำเสนอนะครับลองมาทำกันดูนะครับน้อครับผม ขอบคุณนะครับพีพีไอ้นะครับที่เข้ามาพอมากอยน้องบ่าวนะครับถึงแม้ว่า จะไม่ได้ทำคลิปทำอย่างคลิปไหนอาจจะมีคนดูสัก ร้อยถึงสองร้อยคนน้องบ่าวก็มีความสุขแล้วนะครับน้อนะครับจะได้ก็ขอฝากช่องเป็นนะครับเด้อครับผม
เจ้าจากนั้นเขาก็ใส่น้ำปูที่เขาเคี่ยวไว้เนาะเจ้าเนาะ
ครับอันนี้น้ำปูเมืองนะครับเด้อ
น้ำปูเมืองเฮา
ครับผมทำเองนะครับ
ทำเองจากยาย
ครับสังเกตดูจะบดำลำไปนะครับมัน
เจ้าเราก็ปิดแก๊สเลยเจ้า
ครับ
อ่าใส่น้ำปูลงไป แกงใส่น้ำปู
อืมแล้วผมอยากบอกว่าปีปีไอ้ว่าแบบมันหอมมากเลยครับผม
อยากให้โทรศัพท์มีกินมันก็เจ้า
อืม สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่ามาเอลมาพอมาก้อยกันนะครับเนาะวันนี้อาจจะมีอย่างผิดพลาดพ้องเพราะว่าเขา บ่ได้เซตกันไว้นะครับเขาก็ทำหาอยู่หากินกันตามวิถีนะครับผม
เจ้า อ่าโอเค
น้ำดำเริ่มมาแล้ว แค่นี้เองอะ
เจ้า
อ๋อพักปูหญ้าเอาไปกับเลย
เฮากลับเจ้าตอนที่เฮากินเจ้า
อ๋อ ครับผมจะได้น้องขอฝากสำหรับเมนูวันนี้ตัวนะครับเนาะครับผม วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องบ่าวขอสุมาอภัยนะครับจะกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวแล้วก็ขอบคุณนะครับเด้อ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณหลายนะครับผมพี่ไอ้ครับผม